ที่แรกผมก็จะรีวิวนี่ เอานี่ นี่ที่เรากัดกินไป นี่ นี่นี่สองอันเลย แล้วดูก็ตามกันนะ
เออไม่ได้ดูนานแล้วเนาะ
วันนี้นะผมก็จะรีวิวนี่ ไหนวะ นี่นะที่เรากัดกินไป
อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องมานะครับ ต่อไปกลับกันบ๊ายบายเดี๋ยวกลับ
บ๊ายบาย วันนี้นะผมก็จะรีวิวนี่ มันกัดได้
คืออะไรอะลูก
ฝรั่ง
ฝรั่งไส้แดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อร่อยไหมบอกทุกคนสิ
อร่อย
เคี้ยวเลย
มันต้องเสียงอย่างนี้
เสียงยังไงเหรอ ไหนกัดเคี้ยวเหมือนให้ได้ยินสิ อือหือเคี้ยวไม่มีเสียง ไปยัง เสร็จยังเสร็จแล้วนะบ๊ายบายยัง
นี่ นี่มองไม่เห็น มองไม่เห็น นี่ว่า
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
ไม่มีนะ นี่ แล้วก็ ช่วยอยู่ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เนี่ย ไม่ครับ บ๊ายบายเดี๋ยวฝนหลุดเดี๋ยวไป ดูคนนะ ที่ต้องกันได้เยอะนะ
สวัสดีครับด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่กันจะมาทำอะไรครับ
กินแน่
นี่คืออะไรครับ
ฝรั่ง
อืมฝรั่งอะไรครับ ฝรั่งมีสีอะไรบ้าง
สีเขียวกับสีนี้
สีอะไรครับให้ทุกคนดูหน่อย ฝรั่งไส้แดงใช่ไหมคะ อืมพันชมพูพันทิพย์ ใช่ไหมครับ
ให้เขียนนี้ นี่
ต้องบอกทุกคนด้วยอร่อยไหมมองกล้องด้วย
อร่อย
ครับ
ครับนี่ หวาน หมอนมีนะ นี่นี่จ้องช่องพี่กันได้เลยนะ
ติดตามช่องพี่กันด้วยนะคะ
ไปด้วยนะครับ ใครครบชอบชอบช่องพี่กันเนี่ย จับมือ
อืม
กดติดตามได้เลยนะครับ เยี่ยมได้เลยนะครับ บ๊ายบาย ช่องพี่กันได้เลยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปหนึ่ง สวัสดีค่ะ ผมต้องเอะจ๊ะ หนูไอ้แม่งเลย แค่นี้ หนูไอ้แกงวะ นี่ฝรั่ง หมุนเป็นวงกลมเลยเหมือน ลูกลูก บ๊ายบาย จะดูมันดูช่องพี่กันได้เลยนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามได้เลยนะคะ นี่บอมบอมบอม บ๊ายบาย นี่ดมยาดม นี่คาดกันแล้วก็กลายเป็น ดมยาดมที่เป็นอาฝรั่ง บ๊ายบาย
รู้ไหมคะ
ดู
ถึงจะมีคนกดติดตาม
กดติดตามแล้วก็มีนาฬิกาด้วยนะโคตรแพงมาก ครับบ๊ายบาย เฮ้ขาไปกัน คน แต่นี้มันหายไปแล้วแต่นี้ หายไปแล้วรู้ทีสิ หายไปแล้ว บ๊ายบาย วันนี้นะผมก็จะรีวิวนี่ เอ๊ะ นะคะอย่าผ้า ผ้าห่มผ้าห่มอย่า
อืม
ผ้าห่มมา
ผ้าห่มตรงไหนล่ะลูก?